มา มามาดูความยาวกัน เนี่ยเพื่อนเล่นมาเนี่ยกดนี่สบายเลยแต่เบาๆนะ เลื่อๆนะยกนะเนี่ยไหล เนี่ย ฟังเสียงเอา นี่แค่ไหลไม่ได้แตะอ่ะเริ่มแตะแผ่วๆ คันนี้ประหยัดสุดๆแก๊สสองร้อยนี่วิ่งไปเถอะร้อยกว่าโลอ่ะ แค่แตะคันเร่งแบบเบาๆนะ นี่ยกอ่ะ คันเร่งไม่เหยียบเลย ยกเท้ามาเลยเนี่ยเบรกดีมากเบรกที่หมดตามนะหลังตามนะ นี่เส้นเพชรเพชรเกษมนะ นี่วิ่งเส้นนอกนะ ไม่ต้องห่วงเลยวิ่งแปดสิบร้อยนี่แบบแตะนิดเดียวยกแตะนิดเดียวยก แต่ค้างมันเหลือเครื่องสองเจรู้อยู่ ญาติโชว์ก็โดนด่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาว่า แค่นี้แล้วกัน เอาดูอีกหน่อยเดี๋ยวเลี้ยวให้โชว์ระบบเลี้ยวเลยไปลงไปเลี้ยวมี แก๊สเกิดระบบขึ้นหมดเจแก๊สใช้ร่วมเจน้ำมัน อ่ะ ดูการใช้งานพี่เกษมจะไปเอายางเรื่องเรื่องเอายางอีกเส้นไปใส่คันดำ คันนี้ได้ไปจบคันนี้ใครได้ไปก็จบ เอ้ยได้ไปก็คุ้มเพราะว่าเหลือทำแอร์อย่างเดียวเนี่ยเปิดเปิดลมอย่างเดียวไม่เปิดน้ำยาเปิดน้ำยาเครื่องจะดึงเลย เราไม่เปิดไงเพราะน้ำยาหมดเดี๋ยวคอมเสียคอมใช้ได้อยู่นะ คือเติมน้ำยาอย่างเดียวเหลือแค่ท่อแอร์รั่วนี่รถบานเลย เส้นเพชรเกษมขาขาขึ้นขาลงนี่กลับรถ ถ้าทางนู้นตรงไปก็วังมะนาวไปอีกหน่อยนี่ออกจากลาดลีมานะ วันนี้วิ่งมาลาดลีลองทุกวันนะวันนี้วันที่หนึ่งหวยออกเรียบร้อย ออกอะไรห้าห้าขำไปสิ นี่ห้าสองสองห้า เอาไหมเอาได้นะ ไม่อยากเอา ล้อล้อล้อนี่ไม่ยึดอะใส่สิบห้านี่มาเต็มโอ๊กอะอ่ะเร็วขนาดนี้เปิดไฟไล่มานะโดนเชื่อไหม เนี่ยปล่อยเอาเบายกปล่อยเอาเบายกแซงเหลือเฟือเลย ไม่ต้องอัดถ้าแตะป้ามันฟรีทิ้งเลื้อยยาวเลยหาว่าดิฟแกล้งอีก ถึงแล้ว รถผมสบายสมบูรณ์ทุกอย่างความร้อนดูดิวิ่งมาเป็นร้อยก็ร้อย ก็หลายร้อยเหยียบร้อยโลอ่ะความร้อนยังกลางอยู่เห็นไหมดูเอาปกติไหม แดดแดดจ้าเลย ฟังเสียงเครื่อง ยก อย่าไปแช่มากมันแรง แช่แล้วจะไปยาวมัน เบรกไม่ค่อยอยู่แบบว่ามันแรงเกินไปเบรกอยู่แล้วมันเร็วไปอ่ะสำหรับทางชนบท โอเค ผมมาเอารถคันดำวันนี้ เฮ้ยมาเอายางไปใส่รถคันดำ คราวแล้วใส่ไปแล้วกลับไปที่ว่ากลับบ้านสามวันไม่ถึงอ่ะ เลยมาซื้อยางอีกเส้นเพราะว่าลุงเขาไปเปลี่ยนให้เส้นเดียว กระจกซ้ายหายไปด้วยไม่รู้ลุงมีเปล่า หาลุงก่อน ลุงออกเลยอ่ะ ออกเปล่า รถออกเปล่า แค่นี้นะ